ราศีมังกรกับคู่รักคู่สมพงศ์12 ราศีคู่ไหนเป๊ะ คู่ไหนปัง Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา เริ่มกันที่ราศีมังกรนะคะ เราจะไปดูคู่ทั้ง 12 ของมังกรเนี่ยจะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราไปดูความเข้ากันได้ คบกันแล้วรุ่งด้านใดทำยังไงให้รุ่ง แล้วก็มีข้อควรระวังอะไร เรามาเริ่มกันที่มังกรกับมังกรเลยนะคะ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เหมือนกับแข็งแรงเหมือนกับภูเขาเลย ถ้ารักกันก็คือสร้างอาณาจักรได้จริงนะคะ ความเข้ากันได้เป็นยังไง เข้ากันแบบลึกเลยนะคะ ลึกซึ้งแล้วก็รู้จังหวะชีวิตตรงกัน ก็คือเหมือนกับ เป็นธาตุเดียวกันนั่นเองนะคะ พูดน้อย แต่รู้กันว่าอะไรคืออะไรนะคะ ไม่เรียกว่ามองตาแล้วรู้ใจ ไม่หวือหวาแต่ยาวนานนั่นเอง คบกันแล้วรุ่งด้านใด ต้องทำพวกอสังหา การเงิน สถาบันนะคะ การบริหารหรือว่างานที่เป็นระยะยาวๆนั่นเอง ทำยังไงให้รุ่ง ต้องมีการนัดเดทแบบมีตารางซะหน่อยนะคะ แล้วก็หาเรื่องนุ่มๆมาคุยกัน ทีนี้ข้อควรระวังคืออะไร บางทีทำงานจนลืมความรักก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ต่างคนต่างไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบไม่มีใครเป็นฝ่ายเติมใจให้กันและกันนั่นเอง ต่อไปนะคะจะไปดูมังกรกับกุม สำหรับมังกรกับกุมเนี่ยเหมือน มังกรอ่ะเป็น คนที่มีแผนใช่ไหมคะ มีแผนเป็นระบบระเบียบ ส่วนกุมอ่ะก็จะเป็นเหมือนความฝันนะคะ เป็นคนที่มีฝัน ถ้าประสานทั้งกันได้เนี่ยก็จะกลายเป็นคู่แห่งอนาคตที่ดีเลยทีเดียว ความเข้ากันได้นะคะ เรียกว่า เติมซึ่งกันและกันได้ดีนะคะ แล้วก็ คือมังกรเนี่ยมีความเป็นระบบระเบียบดี แล้วกลุ่มเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอุดมคติใช่ไหมเพราะฉะนั้นมารวมกันเนี่ยก็จะเปลี่ยนโลกได้จริงนั่นเอง คบกันแล้วรุ่งด้านใด ธุรกิจแนวใหม่นะคะ พวกอะไรที่เป็นแนวใหม่ๆนะคะ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมก็ตาม การศึกษาก็ได้ หรือทำเพื่อสังคม ทำยังไงให้รุ่ง กุมอาจจะต้องเปิดให้มังกรวางโครงสร้างให้นะคะ แล้วมังกรก็ต้องเปิดให้กุมเติมวิสัยทัศน์ให้ก็จะดี ข้อควรระวังกุมอาจจะดูแบบลอยๆซะหน่อยนะคะ แล้วมังกรอาจจะดูแบบเหมือนยึดติด ก็ต้องตกลงกันว่าเป้าหมายร่วมคืออะไรนั่นเอง นี้เราไปดูนะคะ คู่ที่3มังกรกับมีน มั่นคงเจอกับความฝัน คือรักที่ละมุนแล้วก็เป็นจริงได้ ความเข้ากันได้ มีนต้องการคนดูแล ส่วนมังกรเนี่ย ก็ทำหน้าที่นั้นได้ดีนะคะ แล้วมังกรต้องการคนปลอบ มีนก็มีหัวใจพิเศษที่เข้าใจคนเก่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นสายปลอบโยนที่ดีนั่นเอง คบกันแล้วรุ่งด้านใด ต้องไปทำเรื่องของศิลปะหรือว่าการศึกษานะคะงานช่วยเหลือคนก็ดีนะหรือจะเป็นงานดูแลสุขภาพก็ได้ทำยังไงให้รุ่ง ทีนี้ในเรื่องของว่า ทำยังไงนะคะถึงจะรุ่งนะ คือมังกรจะต้องลดความจริงจังลงแล้วมีนก็จะต้องแสดงความรู้สึกให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ข้อควรระวังมังกรอาจจะมองว่ามีนเพ้อฝันได้นะคะแล้วมีนอาจจะรู้สึกว่ามังกรเย็นชานะคะแล้วก็ไปแบบพูดเหมือนกับว่าตำหนิกันในเรื่องแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ทีนี้เราไปดูนะคะคู่ที่4มังกรกับเมษ เป็นเหมือนไฟปะทะกับดินใช่ไหมคะเมษก็คือไฟมังกรก็คือดินแต่ถ้าเข้าใจ นะคะ ความต่างนี้ได้นะ ก็จะเป็นคู่สร้างจริงแบบมีพลังสูงเลย ความเข้ากันได้นะคะไปดู เมษก็จะไวนิดนึงนะคะส่วนมังกรเนี่ยจะนิ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนต่างกันอย่างสุดขั้วแต่ก็มีจุดร่วมตรงกันก็คือเอาจริงเอาจัง ถ้าเป้าหมายชัดแล้วก็เดินคู่กันไปได้เนี่ย นะคะถึงจะมีความต่างกันแต่ก็จะสร้างอะไรได้เยอะเลย คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะต้องเป็นพวกธุรกิจ สตาร์ทอัพนะหรือว่างานโปรเจกต์งานที่ต้องบุกตลาดหรือว่าโครงสร้างใหม่ๆก็จะดี ทำยังไงให้รุ่ง เมษก็จะต้องฟังมากขึ้น นะคะในขณะที่มังกรนะพูดช้าก็จะควรพูดให้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะคะก็แบ่งบทกันคนที่ลงมือเนี่ยจะเป็นเมษนะคะส่วนคนที่ดูแลแผนน่ะจะเป็นมังกร ข้อควรระวังคืออะไรนะคะสำหรับ2ราศีเมษเนี่ย คือเหมือนกับอยากที่จะเร็วใช่ไหมคะอยากที่จะทำอะไรเร็วๆแต่มังกรอ่ะอยากที่จะชัวร์ๆก่อน slow but sure อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องพบกันครึ่งทางนะคะ ระวังการทะเลาะเรื่องวิธีทำมากกว่าจุดหมายนะคะเพราะฉะนั้นควรจะ โฟกัสที่จุดหมายด้วยนั่นเอง คู่ที่5นะคะไปดูมังกรกับพฤษภ คู่นี้ก็เป็นดินคู่กับดินใช่ไหมก็จะเป็นความรักที่ไม่หวือหวามากแต่ว่าแน่นปึกเลย ความเข้ากันได้เป็นยังไงนะคะก็เหมือนถูกสร้างมาให้สร้างอะไรด้วยกันอะ ทั้งคู่ก็คือจะมั่นคงชอบความเป็นรูปธรรมแล้วก็ทำงานเก่งทั้งคู่ คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะต้องเป็นพวก ธุรกิจอสังหานะคะการสะสมทรัพย์ ร้านของพรีเมียมร้านงานบริการอะไรก็ได้ที่แบบมีความหรูหรานะคะ ทำยังไงให้รุ่งก็ต้องเพิ่มความหวานด้วยนะคะแล้วก็จัดเวลาหยุดงานมาเดทกันอย่างจริงจังนิดนึง เพราะว่าจะเหมือนกับต่างคนต่างงานเยอะไง ข้อควรระวังนะคะเหมือนกับเป็นคนลักษณะเหมือนดื้อเงียบทั้งคู่นะคะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะลืมแสดงความรักเพราะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะรู้ไงคือเหมือนคิดไปเอง เราไปดูคู่ที่6นะคะมังกรกับ มิถุนนะมังกรกับมิถุนเนี่ยระบบ เจอกับความไวใช่ไหมถ้าไม่ปะทะ กันจนแตกเนี่ยมันก็คือพลังในการสร้างนวัตกรรมได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้ากันได้นะคะ เราก็จะไปดูว่ามังกรเนี่ย คือช้าๆแต่มั่นคงส่วนมิถุนน่ะจะไวนะจะไวแต่มันอาจจะกระจายได้ไง <coughs> ถ้าพังแล้วเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นแบบต่างคนต่างคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมีการทนุถนอมแล้วก็เข้าใจตรงนี้กัน นะคะตรงจุดนี้แหละ ในเรื่องของ ความต่าง นะคะ ทีนี้ไปดูคบกันแล้วรุ่งด้านใดนะ คู่นี้ต้องทำแบบธุรกิจการศึกษาการสื่อสาร <coughs> นะคะการ วางระบบภายในแบรนด์ แล้วทำยังไงให้รุ่งมิถุนก็จะต้อง ฟังมังกรนะคะเพราะมังกรจะวางระบบได้ดีส่วนมังกรก็ต้องเปิดใจกับเรื่องราวของ การเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าในเรื่องของการ คิด create สร้างสรรค์นะคะของ มิถุน ก็คือมีระบบแต่ก็ต้องยืดหยุ่นในชีวิตคู่ด้วยนั่นเอง ทีนี้ก็จะไปดูนะคะว่า ข้อควรระวังอะไรนะคะ มิถุนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจบ่อยนะแต่มังกรนะไม่ชอบเปลี่ยน มิถุนอาจจะรู้สึกถูกบังคับ ในขณะที่มังกรอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ นี้เราไปดูคู่ที่7นะคะมังกรกับกรกฎมังกรกรกฎเป็นความรักตรงข้ามที่เติมเต็มได้อย่างนุ่มลึก ความเข้ากันได้มังกรจะเป็นฝ่ายวางเป้านะคะวางเป้าหมายนะ ส่วนกรกฎเนี่ยก็จะวางใจในมังกรใช่ไหมก็จะแบบทำให้ เป็นเหมือนกับเป็นคู่สร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคงได้เป็นอย่างดี คบกันแล้วรุ่งด้านใด คู่นี้ต้องทำเกี่ยวกับพวก ธุรกิจอสังหาก็ได้นะคะการสร้างบ้านหรือการอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวนะ ส่งเสริมครอบครัวคนอื่นก็ได้ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กผู้สูงอายุบ้านพักโฮมสเตย์นะคะบ้านพักคนชราหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วทำยังไงให้รุ่งนะคะ มังกรเนี่ยก็ อย่ามัวแต่ทำงานเยอะเกินไปต้องลองใส่ใจความรู้สึก ของกรกฎมากขึ้นด้วยแล้วก็กรกฎก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่รอให้อีกฝ่ายมานำทุกอย่างเกิดจนเกินไปนั่นเอง ข้อควรระวัง ต่างคาดหวังโดยไม่ต้องพูดนะคะต่างคาดหวังซึ่งกันและกันเกินไป มังกรอาจจะไม่ค่อยโรแมนติก ในขณะที่กรกฎอาจจะต้องการความโรแมนติกมากเพราะฉะนั้นกรกฎอาจจะน้อยใจได้นะคะเพราะนั้นมังกรก็อาจจะต้องคือพบกันคนละครึ่งทาง ไปคู่ที่8นะคะจะเป็นมังกรกับสิงห์มังกรกับสิงห์เนี่ยก็เป็น ผู้นำทั้งคู่นะคะผู้นำที่คู่กันถ้าหาจังหวะได้ก็คือเป็นทีมสร้างจักรวาลเลยทีเดียว ความเข้ากันได้เป็นยังไงนะคะสิงห์เนี่ยจะอยากเปล่งประกายนะ แล้วมังกรอ่ะจะอยากทำให้ทุกอย่างมั่นคง เป็นคู่ที่สร้างแบรนด์ได้ดีที่สุดนะคะถ้ามีบทบาทที่ชัดเจน ทีนี้คบกันแล้วรุ่งด้านใดธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบรนด์นะคะเป็นการสร้างแบรนด์หรูมีแบรนด์ของตัวเองอะไรอย่างนี้นะ งานศิลป์ก็ได้นะคะศิลปะต่างๆหรือการบริหารจัดการเบื้องหลังเวทีอะไรแบบนั้น แล้วทำยังไงให้รุ่ง มังกรเนี่ยจะเหมาะที่จะเป็นหลังบ้านนะคะในขณะที่ให้สิงห์เป็นหน้าบ้านที่เฉิดฉายไปนะคะ แล้วก็สิงห์จะต้องยอมรับคำแนะนำที่มาจากระบบ จากมังกรด้วย ข้อควรระวัง ต่างฝ่ายต่างอาจจะมีอีโก้สูงได้นะคะ แล้ว มังกรเนี่ยอาจจะชอบติบ่อย นะคะแล้วทำให้สิงห์เสียเซลล์ได้นั่นเอง ทีนี้นะคะไปดูคู่ที่9มังกรกับกัน มังกรกับกันเนี่ยจะเป็นลักษณะของมืออาชีพนะคะ professional ทั้งคู่ ถ้าเติมหัวใจเข้าไปก็จะกลายเป็นความรักที่ทรงพลังเลย ความเข้ากันได้นะคะเข้ากันในเรื่องของทางแนวคิด นะคะชอบวางระบบ แล้วก็เคารพ มาความรับผิดชอบร่วมกันเป็นทีมงานนะคะที่เหนียวแน่นมากๆทีนี้คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะต้องเป็นพวกงานบริหารจัดการนะคะธุรกิจระบบการเงินวิชาชีพที่ต้องแม่นยำนั่นเอง แล้วทำยังไงให้รุ่งนะคะ อาจจะต้องชื่นชมกันอย่างตั้งใจบ้างนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า เปิดใจคุยกันหรือมีความโรแมนติกร่วมกันบ้างนะคะไม่ใช่ว่ามีแต่งานอย่างเดียวอะไรแบบนั้น ข้อควรระวังนะคะระวังว่าจะต่างคนต่างเครียดนะคะเครียดกันเกินพอดีไป แล้วก็ ทำไปทำมาตอนแรกบอกเป็นคนรักนะสักพักกลายเป็นเพื่อนร่วมงานไปซะงั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคีปสถานภาพคนรักด้วย ไปดูนะคะคู่10มังกรกับตุล เรียกว่า ระบบเจอกับความสมดุลนะคะ ถ้ารับความต่างได้ก็จะเป็นคู่ที่ดูดีทั้งภายนอกและภายในเลยทีเดียว ความเข้ากันได้เป็นยังไง มังกรเนี่ยจะชอบวางแผนส่วนตุลน่ะจะชอบแบบปรับสมดุลชีวิตใช่ไหมคะเพราะนั้นช่วยกันคิดช่วยกันพูด แต่ก็ต้องตกลงกันเหมือนกันให้ชัดว่าใครจะนำเมื่อไหร่ใครนำใครตามอย่างนั้นนะคะ คบกันแล้วรุ่งด้านใด พวกธุรกิจหรูหราบริการจัดงานอีเวนต์งานบริหารภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยเหมาะมากเลย แล้วทำยังไงให้รุ่งนะคะ มังกรล่ะจะต้องฟังตุลในเรื่องของความสวยความงามนะคะส่วนตุลนะก็ต้องเชื่อมือมังกรในเรื่องของระบบนั่นเอง ข้อควรระวังนะคะมังกรล่ะจะมองว่าตุลนะลังเลส่วนตุลก็จะมองว่ามังกรดุไปนะคะ ทีนี้เราไปดูคู่11มังกรกับพิจิก คือเป็นคู่ที่แบบ ลึกทั้งคู่นะคะแล้วก็แน่นมาก ถ้าซื่อสัตย์ต่อใจกันและกันอะความรักเนี่ยมันจะแบบ มันจะเกินกว่าคำพูดนะมันจะล้นเลย ซึ่งความเข้ากันได้เนี่ยมังกรจะไม่พูดเยอะ แล้วพิจิกก็จะไม่เปิดเผยแต่ถ้าใจกับใจตรงกันเนี่ยคือมันจะไม่มีวันหลุดจากกันง่ายๆนะคะเป็นรักที่มั่นคงยืนยาวมากๆคบกันแล้วรุ่งด้านใดต้องไปทำงานด้านพวก กลยุทธ์นะคะอะไรที่มียุทธศาสตร์ยุทธวิธีนะคะการเงินความลับกฎหมายการบริหารองค์กรพวกนี้เยี่ยมเลย แล้วทำยังไงให้รุ่งอาจจะต้องหมั่นอัปเดตหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สร้างภาษารักแบบที่ทั้งสองเข้าใจกันนะคะ ว่า ฉัน ความรักของฉันนะหมายถึงอย่างนี้นะความรักของฉันคือการให้นะแล้ว ถ้าเธอให้อ่ะแสดงว่าเธอรักฉัน นะคะความรักของฉันก็คือการที่ฟังฉันอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือคุยกันให้เข้าใจ ข้อควรระวังนะคะถ้าเงียบพร้อมกันเมื่อไหร่นี่คือหายนะเลยนะคะสำหรับมังกรและพิจิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างต้องแบบโอเคต้อง รู้นะคะว่าเมื่อไหร่ แล้วก็ ทำความเข้าใจให้ตรงกันไว้เป็นสิ่งสำคัญนั่นเอง ต่อไปจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับมังกรก็จะไปดูมังกรกับธนู เมื่อความจริงจังเจอกับความไฟลุก ถ้าหาทิศเจอก็จะเป็นทีมที่แบบ ทำอะไรได้ทะลุเป้าหมายนะคะปังสุดๆความเข้ากันได้ธนูเนี่ยจะชอบความเป็นไปได้นะคะส่วนมังกรเนี่ยก็คือคนทำให้มันเกิด เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย จะเป็นลักษณะที่ฝันจริงแล้วก็ทำได้จริงด้วยนะคะ คบกันแล้วรุ่งด้านใด ต้องไปทำเรื่องของสื่อนะคะสื่อออนไลน์ธุรกิจออนไลน์คอร์สออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้ที่หรือมีการบริหารอะไรที่เป็นทีมเนี่ย จะ work นะคะ แล้วทำยังไงให้รุ่ง ธนูก็อย่าหนีเรื่องตัวเลขนะ แล้วก็มังกรอ่ะอย่าทำลายฝันของธนูเร็วเกินไป แล้วข้อควรระวังก็คือธนูอาจจะเบื่อง่าย นะคะแล้วมังกรอาจจะอึดอัดกับการต้องเปลี่ยนแผนตามธนู ก็เลยต้องหาจุดกึ่งกลางให้เจอนะคะระหว่าง การปล่อยกับการวางแผนว่าเมื่อไหร่ดีนั่นเอง นี่ก็คือนะคะเรื่องราวคู่สมพงษ์ของมังกร คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้นะคะหรือว่า ดูแบบลักษณะอ่านไพ่นะคะ หรือดูแบบโหราศาสตร์ดวงดาวก็ได้เช่นกัน เรามีคอร์สนะคะสอนออนไลน์นะคะสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลแล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้โดยการใช้กฎแรงดึงดูด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ